สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับไม่ว่าจะเพาะกินเอง หรือว่าจะเพาะเป็นอาชีพก็ตามนะครับเรามีวิธีเทคนิคง่ายๆนะครับมาแบ่งปันกันครับทุกคนครับโดยอาจารย์อ๊อดนะครับจะเป็นคนสาธิตให้ดูแบบง่ายๆคร่าวๆนะครับทุกคนครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเพาะเห็ดฟางในตะกร้าสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือฟางข้าวนะครับนอกจากฟางข้าวเราก็จะมีเชื้อเห็ดมีตะกร้านะครับแล้วก็มีปุ๋ยขี้วัวนะครับจะมีน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับทุกคนที่เราใช้นะครับเริ่มแรกก็เอาเชื้อมายีครับมาขยี้ให้เป็นขุยๆยิ่งละเอียดยิ่งดีครับเพื่อนๆครับ ส่วนฟางข้าวเรานำไปแช่น้ำก่อนนะครับ1คืนสะเด็ดให้หมาดแล้วค่อยเอามาทำนะครับเริ่มแรกก็จะนำฟางข้าวใส่ตะกร้าเลยครับ ใส่หนาประมาณ1ฝ่ามือนะครับทุกคนไม่ต้องหนามากกดให้แน่นนะครับทุกคน หลังจากใส่ฟางข้าวลงในตะกร้าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะตามด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวครับทุกคนโรยให้ทั่วนะครับแล้วก็โรยเชื้อครับเป็นชั้นแรกนะครับการโรยเน้นโรยขอบตะกร้านะครับเพราะว่าเห็ดจะออกตามช่องตะกร้านะครับทุกคนครับหลังจากโรยเชื้อเสร็จเรียบร้อยก็เป็นอันว่าเสร็จชั้นที่1ครับต่อไปก็ชั้นที่2ชั้นที่2ก็ใส่ฟางลงไปในตะกร้าเหมือนเดิมครับความหนาเหมือนเดิมครับอัดให้แน่นนะครับแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวเหมือนเดิมครับทุกคนทำเหมือนกับชั้นแรกเลยนะครับ ตามด้วยโรยเชื้อเห็ดครับโรยเชื้อเห็ดชั้นที่2เสร็จเรียบร้อยก็เป็นอันว่าเสร็จชั้นที่2นะครับเราก็จะมาเริ่มชั้นที่3ครับทุกคนชั้นที่3เราก็จะเอาฟางมาใส่เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกับชั้นแรกและชั้นที่2เลยนะครับความหนาก็ประมาณเท่าเดิมครับประมาณ1ฝ่ามือหรือประมาณ10เซนติเมตรนะครับทุกคนครับ หลังจากเอาฟางใส่ชั้นที่3เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตามด้วยขี้วัวเหมือนเดิมครับทุกคนครับโรยให้ทั่วแล้วก็ตามด้วยเชื้อเห็ดครับหลังจากโรยเชื้อเห็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับชั้นที่3เราก็เอาฟางมาประกบเป็นชั้นสุดท้ายนะครับทุกคนเอามาปกมาปิดไว้เป็นชั้นสุดท้ายนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วทั้ง3ชั้นนะครับขั้นตอนสำคัญเราจะมาผสมน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับกับน้ำเพื่อที่จะรดลงไปในตะกร้านะครับทุกคนก็รดให้ทั่วตะกร้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญมากนะครับที่ทำให้เห็ดเกิดดีและดอกโตดอกใหญ่นะครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นหาพื้นที่ที่เหมาะสมครับในการวางตะกร้าของเราจะเอาไว้ใต้ร่มไม้นะครับหากเพื่อนๆมีร่มไม้นะครับหรือมีชายคาข้างบ้านหลังบ้านก็เอามาวางไว้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนหลังจากเราหาพื้นที่ที่เหมาะสมเสร็จเรียบร้อยนะครับวางตะกร้าเสร็จเรียบร้อยเราก็จะคลุมผ้ายางครับผ้ายางที่เราใช้ก็จะเป็นผ้ายางสีฟ้าถ้าใครมีผ้ายางสีอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับจะเป็นผ้ายางสีดำผ้ายางสีใสก็สามารถทำได้เหมือนกันครับเพื่อนๆครับหลังจากนั้นก็หาไม้นะครับหรืออะไรก็ได้มาทับขอบผ้ายางนะครับให้มิดชิด แล้วก็จะนำฟางข้าวนะครับมาคลุมผ้ายางอีกทีนึงเพื่อที่จะพรางแสงนะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการเพาะนะครับทุกคนครับ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปประมาณ 10 วันครับแค่ 10 วันครับทุกคนเห็ดก็จะเริ่มโตเริ่มพร้อมเก็บได้แล้วครับทุกคนครับ เป็นเทคนิควิธีการเพาะแบบคร่าวๆง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับหากเพื่อนๆสนใจวิธีการเพาะแบบละเอียดนะครับทักแชท inbox สอบถามเราได้เลยนะครับหรือสนใจชุดเพาะเห็ดฟางนะครับครบชุดพร้อมปลูกเลยไม่ว่าจะอยากทดลองเพาะกินเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมหรือทำเป็นอาชีพหลักทักแชทหาเราได้เลยนะครับเรายินดีแนะนำเพิ่มเติมทุกขั้นตอนเลยครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ